We are NOOB.
วันนี้เราอยู่กับ map ที่ชื่อว่า Rope Swing Obby หรือชื่อภาษาไทยก็คือ
ดับเบิลยู เจ็ด Obby สวิงเชือก
เย้โอเคกติกาของเกมนี้ก็คือ Obby แต่ว่าแต่ละด่านอะคือเราต้องใช้เชือกในการผ่านนะ นี่นี่นาย แล้วก็กด E เป็นการไต่ขึ้น
อุ้ย
กด Q เป็นการไต่ลงนะ มานายเล่นเลยกันเลย ด่านแรก นายมาเร็ว ด่านแรกง่ายเหมือนปอกกล้วยนะเราก็ต้องมีแรงนิดนึงแล้วก็เหวี่ยงไปฮึบนี่
โอ๊ยทำไม ย่าถึงแล้ว save เลย
ด่านที่สองก็ง่ายเหมือนกันนายเนาะ นี่ง่ายมาก ด่านสามก็ง่ายอ่ะ ด่านสี่เออง่ายเหมือนกันเหรอนายไปทุกด่านง่ายเนี่ย ด่านห้า
เอ้ยแต่ในอนาคตอาจจะยากขึ้นก็ได้
อันนี้ต้องปีนแล้วนายต้องปีนแล้ว
โอ้โอ้ ได้ได้ได้
นี่ ด่านหก ไม่มีเชือก
Obby หน่อย เชือกอยู่นี่
วิว
ทำไมนายตีลังกาฉันไม่ตีลังกาเนี่ย
ไปไป ด่านอันนี้ด่านอะไรด่านเจ็ด เป็นเขาวงกต
นี่นี่ปีนขึ้นปีนขึ้นโอ้โอ้กดผิดกดผิด
นี่ สนุกอยู่เนาะ
เฮ้ยฉันมาตรงนี้
ฉัน ฉันจะสวิงไปเลยนายฉันจะสวิงไปเลย
นายห้อยไปทางนั้น
อ้าวไม่ถึงโกงไม่ได้อะโกงไม่ได้
แต่ฉันอยู่ด้าน ประดาฉันอยู่เนี่ยนายดูฉันฉันแอบโกงขึ้นมาบนกำแพงตรงนี้
นายขึ้นมาได้ไงเนี่ย ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ
ไม่
เออโอ้ยขึ้นไม่ถือ
อ้าวฉันกระโดดลงทางนี้เลย
ฮัลโหล ต่อไปก็ไปทางนี้
โอ้โอ้
อยู่ต่ำๆแล้วมันก็จะเหวี่ยงแรงขึ้นใช่ไหม จากหลักฟิสิกส์อะ
ใช่โอ้ยฉันปิวฉันปิวตกเลยอยู่ที่ฉันปิวตายไม่รู้อ่ะ
นายปิวได้ไง เออฉันถึงแล้วรอนายด่านเก้าถึงด่านสิบจะมีร่มชูชีพมาให้เรานะนาย
รอนาย
เก็บ
ได้แล้ว ใช่
วิเอ้ยเจ๋งอะ เร็ว
ขึ้นสูงเลยดีกว่าเออขึ้นตะลงต่ำหน่อยก็ได้
อ้าวหายไปแล้ว ฟิว
ฮะ เอาเชือกมาเป็นโอ้ยเชือกนี้โอ้ยคว่ำ
ช่วงนี้อะไรเนี่ย
คว่ำ
อ๋อช่วงนี้จะเหวี่ยงให้ไกลขึ้นเหวี่ยงตอนแรกดอก็เลยไกล
มันทำฉันคว่ำเลยนะฉันรอนาย
ไปไปปุ่มกดปุ๊บ
โอ้
เออดันลูกบอลดันลูกบอล
เห็นลูกบอล
อ๋อดันลูกบอลเพื่อกระโดดขึ้นไป
โอ๊ย
นายลืมไต่เชือกแอดแอดแอดเวล
มันไม่โดนเชือกเหรอ
นี่โอ๊ยไปไกลอยู่นะ
โอ๊ย เกิด
เชือกเหล็กนายไม่ใช่เชือกดิเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้
สายเคเบิลปะสายเคเบิลปะ
นี่มัน ไปไปไป
ไม่ใช่สายเคเบิลนะ
อันนี้ง่าย อันนี้บันไดอะไรไปแล้ว
มีบันไดเอ้ยฉันลืม save อีกแล้ว
นี่ ฉันไปรอนายซื้อก่อนิ
ฟ ว
ไปรอปลาเลยว่าเดี๋ยวแว็บปลาก็ถึงเนอะ
เหวี่ยงไปสักนิดนึง เดี๋ยวขออ่านตรงนี้ก่อน Prove that you are a pro อ๋อ ด้านนี้คือด้านคนเก่ง ด้านนี้คือด้านคน noob ใช่ไหมอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่
ก็ฉันเก่งอ่ะ ฉันเลยผ่านไปเลย
ลืมกระโดด
คืออะไรรู้ไหมน่ะ ฉันใช้อันนั้นผ่านไปเลย ฉันไม่ต้องการสองอันนั้น
ไม่อยู่ ไป อันนี้คืออะไร
ไป
เฮ้บ
โอ้โห
เฮ้บ
เร่งความเร็วทำให้สลิงเราเร็วขึ้นโอ๊ยอย่า
เฮ้ยเฮ้ยมีการ์ดอะไรตรงนี้ให้
ฉันตาย
ตรงนี้มีการ์ดอะไรไม่รู้นาย เก็บยัง
เฮ้ย ฉันใช้ไม่ได้อะไปด่านต่อไป นาย ต่อไปเราเข้าสู่ระดับสีฟ้า
เฮ้ยเฮ้ย สายเคเบิลสายเคเบิล
โอ้ย เออไม่มีอะไรให้ทำ โอ๊ย ลมนี่เองก็ว่าอะไร
ลมแรงใช่ไหม
ใช่
เออ
ลมตรงนี้กระโดด ตรงนี้กระโดด เออ
ถึงแล้วนาย ฉันมาทางโปรเอ้านายไปไหนอะไหนบอกรอไงเฮ้ยยายเวย
ก็ฉันไปด่านกำลังจะไปด่านยี่สิบสามเนี่ยฉันไปรอด่าน
เฮ้ยนายไม่รอเลยอะ
ก็มันก็ checkpoint หรือเปล่า
อะไรฉันงงนายนายไม่รอให้เลย
รอนาย
งั้นฉันไม่รอนายเลยดีไหม
ไม่ต้อง
ก็นายไม่รอฉันอะ
ก็ฉันรอนายตรงนี้ก็ฉันรอนายตรงนี้
ทำไมฉันไปไม่ถึงเนี่ยมันต้องไปตรงไหน
ปลาดาวนายไม่รู้ นาย เดี๋ยวฉันย้อนกลับไปช่วยนาย
อ๋อตรงนั้นนี่เอง
นายดูนะ
ตรงนี้ฉันรู้แล้ว
อ๋อ checkpoint ผิดอัน
ฉันถึงแล้ว
แล้วก็ไปอันนั้นต่อ โอ๊ยอย่าอย่าอย่านายอย่าไปก่อนฉัน
เอ้าก็นายไปกับฉันสองด่านเนี่ย
ก็แค่ไม่แค่สองด่านเอง
เอ้าวันนี้ฉันยังไม่ไปสักด่านเลย
ก็ไม่ได้เยอะ
แล้วนายก็บอกเฮ้ยเอ้ยอย่าไปด่านก่อนฉันนี่ฉันยังไม่ยังไปถึงด่านเลยนะเนี่ย
เออเออนายไป นายไปก่อนเลย
งง สีชมพู นุ่มซูชิมาอีกแล้ว
เริ่มชิวชี่มาแล้วนะ
ให้ทำซูชิมาแล้ว มีได้เป็นอะไร
รอฉันด้วยนาย
เอ้าก็สองด่านนี่เออ
โอเค โอ้ปืน
Shoot at the X ยิงไปที่ X
ยิงปืน นี่ยิงปืนตรงนี้แล้วขึ้นได้
ยิงแล้วมันจะเป็นเชือก เข้าใจแล้ว ยิงแล้วจะเป็นเชือก
เอามัน มันต้องยิงทีเดียวมั้งอะมันนี่
เจอ X ตรงไหนให้ยิง ถ้าเราไม่ยิงตรง X อะก็ได้เนี่ย เจ๋งอะ
อ๋อ ยิงตรงนี้เหรอ
อืม ยิงเชือกตรงไหนก็ได้นะฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตรงไหนก็ได้เลย
ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เอาให้เชือกมาตรงนี้แทน
แหวะตาย
นี่ใช้อันของตัวเองเหรอไม่อยากใช้อันที่เขาให้
ชอบอะเกมนี้
ไปฉันรอนายแล้ว
เปอร์ เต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 
โอ้ เอา
อ่ะ
เอาปืนหาย
อ่า
ปืนเลย
บอบูมบ็อก
เออ
นี่ต้องปีน
มา มารอนาย เฮ้ยการ์ดนี้มาอีกเหรอ การ์ดร่มชูชีพ
ต้องชูชีพเยอะ
โอ้ยนี่ไงประดาวฉันไม่ฉันไม่ใช้
ไม่นายนายจะไม่ได้ checkpoint นะ
ไม่แต่ฉันข้ามมาสามสิบห้าเลยเอ้ยเอ้ยโดนดึงดูดมาสามสี่
เอานายไม่ยอมเล่น
โดนดูดมาสามสี่เฉย
นอนดูดเอ้ยมีเชือกตรงนี้
ไปไปไป
ง่ายมากเลยเนี่ย
ไปคนละฝั่งโอ๊ยกดผิดกดผิดตลอดเลย
ถึงแล้ว นายไหน
ฉันไป นิดนึง
นิดนึงตรงไหนเนี่ยเนี่ยหลังฉันจะไม่รอนายแล้ว
มันก็ไม่ได้ไกลโอ๊ยตรงนี้
นายไม่รอฉัน นาย
อ๋อพื้นพื้นขอบมันคือทำเราเด้งแป๊บนึงนะนายไปก่อนเลย
ฟิ วอืมถึงด้วย
ล่มชูชีพ โอ้
ฉันโดนเด้ง เอื้อ
เด้งอ้า เด้งตาย
ไอ้ยายนายกาก
โอ๊ย โดนเด้งเกือบตก
นายจะไปเด้งทำไม
โอ้โหสลิงแล้วไปโดนเลย
เป้าหมายเราคือถึงด่านร้อยนะ
มันก็ไกลเกิน
ไม่ไกลสี่สิบสามแล้ว
โอ้ ขึ้นขึ้นขึ้น ว้า
ระวังเด้งด้วยนะ
ว้า
อูโนลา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 วทองเออนายนายต้องโดนเด้งทีหนึ่งก่อนเพื่อให้มันนอนไปทั้งอันเลยเพื่อให้มันนอนได้นายยอมโดนเด้งไป
โอ้เดี๋ยวก่อนฉัน ฉันไม่ยอมโดนเด้งก็น่าจะดีกว่าเดินว่า <laughs> ดาวนายมันนอนอะไรอยู่ตรงนี้
วิว โอ้ยอร่อยปล่อยไป
ลืม checkpoint แล้วมันลากฉันไป checkpoint เลยด้วยฉันยังลืม
<laughs>
ไปไปไปรอด่านนี้ไม่ไกลมาก
ฮิว
เฮ้ยทำไมด่านแถวนี้มันง่ายจัง
เออ ง่ายจริง จริงอะไรอ่ะโค้ดโอ้ยนายโค้ดฮับเวฮับ W A E H A L V W A E E K ใส่โค้ดใส่โค้ด
ไหน
ได้ได้เงินมันสองพันบาท
ขึ้นมานาย
เอ้ยอย่า อืม โอ้เอ้ยตรงนั้นมีการ์ดอะไรไปด้วย
อ๋อ อ๋อการเดิม
อ๋อเหมือนเดิมแต่ฉันชอบมากเลยนะการ์ดนี้
ฉันไม่ชอบเลย
นายทำนายใช้อันนี้ไม่เป็นใช่ไหมอะไรไม่ชอบ
พอมันใช้มันทำฉันตายเลย
ไม่ลองนายก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันเคยลองแล้วฉันเคยทำให้มันตกไวแล้ว
มันจะได้ไม่ไม่มีแรงเฉื่อยไปเออการ์ดร่มชูชีพได้สองอันแล้วตอนนี้
นี่เนี่ย อุ้ยอย่างดีอย่างดีไปเลยไปเลย เออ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 
นายไม่ได้ checkpoint พร้อมถูกลากกลับไปหรือยัง
ต้องต้องพา เดี๋ยวฉันพร้อมฉันพร้อมแล้ว หนี
โมโห
ถูกลากอะ ฉันถูกลากแล้วนาย
ฉันอยากลองถูกลากจริงๆ
นายก็ไม่ต้อง save ด่านหนึ่งดิ
ไม่อะฉันไม่ลองหรอกฉันขี้เกียจ
นายโอ้โหนายตรงนั้นนะ
เออ สีแดงแล้ว
โอ้สี่เหลี่ยม
เออ เอาไปเอาไป
ดัน เราต้องดันมันเหรอ
จะมีสี่เหลี่ยมไว้ทำไมโดยที่เดินบนนี้ได้เออไม่ได้นี่ กระโดดเป็นสี่เหลี่ยม
เออนี่ไงกระโดดสี่เหลี่ยม
นายได้แล้ว ระวังเด้งด้วยล่ะ
อุ้ยยอด
ทำไมเหมือนว่าเชือกมันขยับได้เนี่ยอ๋อนี่เชือกขยับได้
อุ้ย อะไรก็ไม่รู้มันมาชนฉันตายเลย
<laughs> ฉันจะแกว่งมันเชือกขยับได้
อ๋อเชือกมันมาชนฉันตาย
เชือกขยับได้แล้วรีบ checkpoint แล้วเชือกขยับได้ระวัง
เชือกมัน ลากฉันน่ะเชือก
นายรีบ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 มาเร็ว
ของแต่ละคนมันไม่ไม่เหมือนกันนะ
นี่เชือกขยับได้ไหม
โอ้ เออ
มีมีมาโมมู
เฮ้ยระบบซันธรรมะว้า
โอ้ยเด้ง
เหมือนกันแน่ๆเลยก็เด้ง
อะไรระบบซันตมะ ระบะระบบซันตมะอะไรของนาย ระบบซันตมะ
แล้วประดานคิดว่าฉันจะกระโดดไปให้มัน
ไม่นายระบบซันตมะคืออะไรบอกกันก่อน
อันอยู่ให้มันอยู่อยู่จุดสูงสูง เฮ้ย
ปืนมาอีกแล้วเออ
ปืน
เออ
เชือกอะ
โอ้ยเชือกนี้คือเชือกเชือกที่เราไปแล้วเราจะนอนนะนาย ถ้าถ้าเราแกว่งแล้วเราไปเราจะล้ม
นี่ไง
เออ
อันดูยังเคยล้ม
เออฉันถึงเลยฉันเบรกไม่ทัน
อ้าวแล้วปืนเชือกฉันหายไปเลย
อ๋อลืมไปต้อง ถ่ายไปแล้วไงถ้าถ้าเราเบรกไม่ทันเราต้องกดสี่เหลี่ยมช่วยรู้แล้ว
อ๋อเข้าใจนายแล้ว
สี่เหลี่ยมช่วยเนี่ย checkpoint ได้แล้วแต่ว่ามันล้มอยู่มันกดได้ด้วย
เอ้นี่ไง เฮ้ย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 เมื่อกี้นายเห็นแน่
เห็น น่าจะยากแน่เลยเขาเลยติดอยู่ตรงนี้
เออ สายอะไรเนี่ย
อันนี้นายสามารถเอออันนี้คืออะไร
ลากสูงสุดไปเลยนะ
นายเขาบอกว่าเชือกนี้สามารถอยู่ได้แค่สามวิแล้วมันจะหายไปเชือกที่ปีนขึ้นมาตอนแรกอะที่ลากสูงสุดขึ้นมาเลยนายที่นายพูดเมื่อกี้อยู่ได้แค่สามวิถ้ามันเป็นลวดลายอะกดปุ่มกดปุ่ม
ไปทางนี้ไปทางนี้
กดปุ่มเฮ้ยใหญ่เว้ย
วะ <laughs> ฉันนี่ช่างดื้อเหลือเกิน
ด่านเจ็ดสิบ
เอา
นายด่านเจ็ดสิบอยู่นี่
เจ็ดสิบ อย่าปุ่มเดินต่อ
ด่านเจ็ดสิบเอ็ด
ขึ้นต่อ เจ็ดสิบสอง
ใกล้ร้อยแล้วนะ
เจ็ดสิบ
โอ้
อ้าว
อ๋อมีลูกบอลมาแทนต้องยืนบนอ๋อเนี่ยลูกบอลไปกดปุ่มให้แล้วนาย
เฮ้ยเฮ้ยอะเฮ้ยอะไอ้ยะไอ้ยะ โอ้ย
เอ้ยเอ้ย วิว เจ็ดสิบห้าแล้ว วิ
เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
ปุ้ง วิ ปุ้ง
พึ่ง
อันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โห ฉันจะกำลังจะไปหา นายปึ้งปึ้ง
เต็ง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 
มาอีกแล้วนายปืน
เอ้ย การ์ดปืนนี่อันนี้ฉันชอบ
ปืนเชือก
เอ้ย ฉันอยากลองวิ่งไวมันมัน นี่นี่นี่ไว้ตรงกลางแบบนี้ว้า
เออมีปืนเชือกสองอันแล้วแสดงว่าสร้างเชือกได้สองอันใช่ไหม อ้าวไม่ใช่แล้วมีเยอะทำไม
เอาไหนกระโดดข้ามไปเลย
ฉัน
อะไรกระโดดข้ามดื้อๆเลย
เด้ง เด้ง เด้งเด้งเด้ง
เด้ง โอ๊ย
นายฉันเด้งขึ้นไปไม่ต้องใช้เชือกได้นะถ้าฉันโชคดีพอฉันไปแบบดีๆแล้วไม่เหมือนนาย
ฮะฉันไม่ดีตรงไหน
ถ้านายมันอ้วนเกินหน้าตา
นายพูดไว้สิประดา
หน้าตาปุรกอยฉันถึงด่านฉันฉันได้แล้วเฮ้ยต่อไปมีร่มชูชีพมาอีกแล้วนายแล้วปืนนายก็จะหายไปถึงด่านนี้
โอ๊ย ใช่ แล้วก็ไปเอาร่มชูชีพ
ชอบร่มชูชีพเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันชอบปืนเชือก
นายตกร่มชูชีพอะไรเงี้ย
ไม่ชอบร่มเลย
ฉันชอบที่มันบังคับยากเลย สมจริง
ทำไมร่มชูชีพมันไม่ไปขึ้นอ๋อโอเคอ้า
อ้า คือตรึม อุ้ยอะไรอ่ะ เชือกเป็นสีเนี่ย
เออเชือกนี้แกว่งได้
อ๋อเชือกนี้ต้องรีบขึ้นไปนาย
โอ้ อยู่ดีฉันแกว่งมาโดนไอ้อันนี้
อ๋อ เชือกลื่นนาย
ก่อนนะ
ตอนนี้มีความเหนียว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งเราเกาะความเหนียวก็ยิ่งหาย
ปะดาเมื่อกี้ฉันปีนแล้วอะไรไหมคือฉันแกว่งอันเนี้ยแล้วฉันไปโดนเหล็กอันเนี้ยเลยแบบเนี้ย
เออ
นายของนายไปใช่ไหมแหละ <laughs>
เชือกนี้อีกแล้วต้องรีบปีนขึ้นไปก่อนที่มันจะลื่นนาย
โอ้
หล่น
กระโดดเลยแบบดื้อๆสองด่านนี้นี่มันประดาสองด่านด่านติดต่ออันเนี้ยง่ายมากเราใกล้เป้าหมายเลยนะประดาว
เก้าสิบเอ็ด
เนี่ยง่าย
เก้าสิบสอง
เอาพี่แค่นี้ด่านต่อไปเนี่ยนะ
เห็นจะข้ามไปตรงนั้นเลย นิว
เอ้ยปืนเชือก
เก้าสิบสอง ปืนเชือก วิว
นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ต้องการแบบนี้เฮ้ยไม่ได้ไม่ต้องการแบบนี้เหมือนกัน เออ
ไต่เชือกกันนี้ขึ้นไปเลย กระโดดแบบดื้อๆไปเลยใกล้ถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะไอ้อ้วน
นายเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เก้าสิบสาม
ฉันเก้าสิบสอง
นายตรงนั้นไม่ได้เออนายถ้าฉันไม่สามารถเอาปืนเชือกเข้าไปด่านนี้ได้งั้นฉันขอปอนเชือกรอไปเลยโอเคปอนรอไปแล้วอ้าวเอามาได้ หรืออุ้ยฉันโดนเด้ง
อืมยังไม่ดูด่านพวกนี้นี่ง่ายฉันข้ามอีกเก้าสิบห้าเลยมันง่ายแบบ
เก้าสิบห้าแล้ว
เก้าสิบห้าไม่นะปืนเชือก
เก้าสิบหก เก้าสิบเอายังยังยัง
เก้าสิบเจ็ด
ทำไมด่านมันดูง่ายเก้าสิบเจ็ด
เนี่ยเนี่ย
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด
เก้าสิบเก้าอยู่นู่น
เก้าสิบเก้าอยู่ด้านล่าง
เอ้าเราเดินมาตรงนี้ไม่ได้เนี่ย เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า
หนึ่งหนึ่งอยู่ไหนหนึ่งอยู่ไหน
ทางนี้ทางนี้กดปุ่มก่อน
หนึ่งอยู่ไหน
กระโดดกระโดดทะลุขึ้น
หนึ่งอยู่ไหน
ลื่นอ่ะตรงมันจะมีอันตรงลื่นอยู่
หนึ่งอยู่ไหนเนี่ย หนึ่งอยู่นู่น
มันต้องไปทางนี้แหละนะ
ไงอ่ะ
อ๋อหนึ่งร้อยอยู่นู้นไงฉันเจอแล้ว
ต้องให้มาโดนตรงนี้ปะรอตรงนี้นะข้างหลังตรงนี้ข้างหลังตรงนี้
เดี๋ยวฉันไปฉันไป
ระวังลื่นระวังลื่น
โอ๊ยเกือบตก โอ๊ย
หนึ่งร้อย
จบโวแรก
ใช้เวลาไปศูนย์วิไง
ไง
เข้าประตูดิดูว่ามีอะไรวงสองแหละ เข้าไปดิ
ดูที่โวสองมันไง
โอ้โห ยังมีโวสองอีกนะทุกคนงั้นพอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยว อี พี สองเดี๋ยวจะมาต่อให้นะทุกคนโอเคก็เป็นเกมที่โอเคนะเป็นเกม obby ที่สนุกโอเคเลยโอเคงั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับบ๊ายบุยเย้
เฮ้